สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับ เอาวันนี้เปลี่ยนแนวจักหน่อยนะครับทักทาย เอฟ ซี ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮาสำหรับ เอฟ ซี ผู้ชอบพันธุกรรมบีฟมาสเตอร์ด้วยครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับมีโอกาสพาพี่พาน้องเฮามาเยือนอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับทางอำเภอโพนทองก็ถือว่าถ้าใครติดตามลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮาถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกต้นตำรับเพิ่นเลี้ยงสายเนื้อนะครับผมเลี้ยงสายบีฟมาสเตอร์อันนี้ก็ผลผลิตจากคอกจากฟาร์มเพิ่นเลยครับพี่น้องสามสาวหน่อยงามๆนะครับผมอยู่ในคลิปผู้ใดหลงไหลในพันธุกรรมบีฟมาสเตอร์นะครับผมที่เป็นลูกผสมนะครับนะครับรอบนี้มาเป็นเบิ้งเป็นลูกผสมใครอยากได้บีฟมาสเตอร์หรือว่าลูกผสมแบงกัดครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้มีทั้งเบิดสี่คู่ใครสนใจแล้วก็อีกหนึ่งแม่กำลังรอผสมครับพี่น้องเป็นสัตว์มื้อนี้ใครสนใจก็ติดตามในคลิปนี้ รับรองราคาโดนใจนะครับแน่นอนครับพี่น้องเดี๋ยวทักทายกับเจ้าของขอกเจ้าของห้องฟันจังไรนะครับผมสวัสดีครับเอาแนะนำตัวจังน้อยนะครับผม
กิตติศักดิ์ฟาร์มครับ
อ่ากิตติศักดิ์ฟาร์มบ้านใดก็ครับที่ตั้งฟาร์ม
บ้านคำแขครับ
บ้านคำแค่ตำบล
ตำตำบลแวง
อ่า
อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผมเบอร์โทรพี่เบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดเก้า แปดหกสาม เจ็ดสี่สี่หนึ่ง
อ่าเบอร์ไลน์เด้ครับ
อ่ากับเบอร์นี้ครับ
เบอร์ไลน์เบอร์นี้เนาะ
ครับผม
อ่าถ้าอยากจะไปทักทายทาง Facebook นะครับผมซื้อเฟซวางได้ก็ครับ
ครับ กิตติศักดิ์ฟาร์มครับ
กิตติศักดิ์ฟาร์มภาษาไทยเลยเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่ากิตติศักดิ์ฟาร์มภาษาไทยเลยนะครับมื้อนี้มีทั้งเบิดจักตัวพี่
มีทั้งหมดสามคู
อ่า
อ่าก็ แม่สาวครับ
อ่าสามคูนะครับเอานะครับสามคูแม่ลูกเนาะ
ครับ ครับผม
นะครับเอาไอ้คูนั่นแม่นป่ะครับเอาคูที่สี่คูนั่นนะครับผม
แม่นครับผม
เอาสี่คูครับพี่น้องสี่คูนะครับผมอ่าสี่คูก็อีกหนึ่งสาวเนาะ
ครับผม
นะครับผมสำหรับผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงมื้อนี้พี่พาเบิ้งคู่ใดก่อนครับผม
เอา คูแปลงกัดนี่ก็ได้ครับ
เอาคู่แบงกัดก่อนเนาะ
ครับผม
นะครับเอาคู่แบงกัดนะครับเอาเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกไล่เต่าไปอยู่น้ำแม่สักก่อนครับพี่น้อง
ครับผม
อ่าคู่แม่ลูกก้อนคู่แรกนะครับผมแม่เป็นแบงกัดเนาะ
ครับผม
เลือดจักเปอร์เซ็นต์พี่แม่เพิ่น
เลือดเจ็ดสิบห้าครับ
เลือดเจ็ดสิบห้านะครับเป็นแบงกัดนะครับอ่าแต่ว่าลูกเพิ่นเป็นลูกบีฟเนาะ
ลูกบีทนัตเตอร์ครับ
อ่าบีฟมาสเตอร์ลูกสาวพอได้ก็ครับ
บุชเชอร์ครับ
ลูกบุชเชอร์
ครับ
ลูกตัวที่ไหนเพิ่นครับนี่
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองนะครับลูกสาวเป็นบุชเชอร์นะครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นพอพันธุ์บีฟมาสเตอร์นะครับเจ้าบุชเชอร์เจ้าเดือนแล้วครับลูกสาวนี่
สามเดือนครับผม
สามเดือนเฮ็ดเขาเรียบร้อยเนาะ
ครับผม
อ่าลูกสาวสามเดือนเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับ
แม่กับผสมเหรอครับผม
อ่าแม่ทับพอได้ไหมครับ
ทับเอ็มไพ่ครับ
อ่าไซเอ็มไพรไว้เนาะ
ครับ
นะครับไซเอ็มไพรไว้ อ่าทับได้จักมือแล้วพี่
ทับได้อาทิตย์หนึ่งครับผม
ได้อาทิตย์หนึ่งนะครับส่วนสูงแม่กะร้อยสี่สิบห้าอยู่นะครับเนาะ
ครับ ครับ
อ่าร้อยสี่สิบห้าได้ครับพี่น้อง คู่แรกเปิดไว้หลายไปไหนครับพี่
อ่า เปิดไว้เจ็ดสิบเจ็ดครับ
อ่าเจ็ดหมื่น กับอีกเจ็ดพันครับพี่น้อง
ครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทคู่แม่ลูกแม่ทับ ให้เรียบร้อยด้วยครับพี่น้องนะครับผมแม่ทับให้เรียบร้อยกับเจ้าเอ็มพลายเป็นพอพันธุ์ของดีจีแลนด์นะครับผมอ่าทับไว้เรียบร้อยขันทองอีกก็เป็นทองที่สามแม่เป็นเบงกัดเลือดเจ็ดสิบห้าเนาะ
ครับผม
แบงกัดเลือดเจ็ดสิบห้านี่ครับลูกสาว บูเชอร์ครับ สวยๆครับพี่น้อง เปิดมาคู่แรกใครอยากเลี้ยงลูกผสมนะครับพี่น้องนะครับลูก บีบนะครับแม่แองกัดเนาะครับเนาะ
ครับผม
ก็ทักทายมาได้ ราคานี่ต่อรองได้นะพี่เนาะ
ครับผม
เอาเปิดแบงครับพี่น้องเพื่อนว่าเพื่อนมีมื้อนี้ซีครูบาวาที่ว่ามาเยี่ยมมาชมแล้วมื้อนี้เปิดให้พี่น้องฟังมักกะจังว่าคุณมาคุยกันเอานะครับตำนี้มีหม่องใดบ่ครับคู่นี้
ไม่มีครับผม
อ่าไม่มีเนาะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเบิ่งคู่ที่สองครับพี่น้องเอาแบบรุ่นสบายกระเป๋าเลยเนาะ อ่าคู่ที่สอง
ครับ
แม่เป็น อ่า
แม่เป็นเลมอน
เป็นเล่มันเนาะ
ครับผม
เลือดเท่าไรครับแม่
อ่าเรียกห้าสิบครับ
เลือดห้าสิบนะครับเอาไรลูกมานะครับ เอาเลือดห้าสิบครับพี่น้อง
พี่รู้ว่านู่น
ลูกสาวเพิ่น
นั่นคือลูกสาวครับผม
นี่นะครับ ลูกสาว อ่าลูกพ่อได้ก็ครับ
อ่าแอร์บัสครับ
ลูกแอร์บัสนะครับลูกเจ้าแอร์บัส
สองห้าเจ็ด
กับ อ่า พี ดับเบิลยู ของ อ่าของฟาร์มอะไรก็ครับ
ของธัญรักษ์ฟาร์มครับธัญรักษ์ฟาร์ม
พีแอร์เนาะ เอาธัญลักษณ์ฟาร์มนะครับอันนี้ลูกสาวเพิ่น
ครับ ครับ
นะครับเอาเดี๋ยวเพิ่นไล่เขามาหาแม่ครับพี่น้อง นี่ครับ สวยนะครับพี่น้อง ลูกแรกคือลูกสองครับนี่
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกนะครับแม่หรือห้าสิบเด้อครับพี่น้องแม่เป็นมั่นเล่ นะครับลูกแรก ลูกสาวลูกเจ้าแอร์บัสนะครับของอ่าของธัญลักษณ์ฟาร์มเนาะ
ครับผม
นี่ครับลูกสาวเพิ่นจักเดือนแล้วครับลูกสาว
ลูกสาวสองเดือนกับหามือครับ
สองเดือนก็อีกหามือตัวกลางอยู่แล้วครับพี่น้องลูกสาวนะครับเบิ้ง นะครับ นี่ครับ เอาหัวหน่อยบอกอยู่น้ำแม่เป็นไหนพี่น้อง เอาหนังเนื้อโตดีครับพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่น ลูกแอร์บัส สวยๆเลย หลายไปได้ครับคู่นี้เปิดไว้นะครับ
อ่าคู่นี้เปิดไว้หาสิบหาครับ
ห้าหมื่นห้าพันเนาะครับเนาะ
ครับผม
ลูกเป็นตัวเมียเนาะครับเนาะ
ครับผม
ลูกตัวเมียด้วยครับพี่น้อง ห้าหมื่นครับอีกห้าพันบาทนะครับลูกตัวเมีย นี่ครับลูกสาวเพิ่น อยากติดมูจังหน่อยครับพี่น้องสวยๆเลย เลือดกะคันลูกเพิ่นนี่เลือดจักเปอร์เซ็นต์เหรอครับ
อ่า เลียดหาสิบครับ
เอานะครับผมกะผสม เลือดขึ้นไปหกสิบห้าหรือเจ็ดสิบห้านะครับ
ครับที่หนึ่งครับ
ถ้านับคือ สี่หนึ่งเนาะ
ที่หนึ่งครับผม
ถ้านับ สี่หนึ่งก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม
ครับผม
เอานะครับเพราะว่าเฮานับเป็นบีบครับพี่น้องเฮากับสตาร์ทที่ สี่หนึ่ง
ครับผม
ก็นับเป็นห้าสิบคือเก่า
ครับผม
นะครับเพราะว่าเกิดจากแม่ที่เป็นอ่ามันเล่เนาะ
ครับผม
เอาต่อไปเบิ้งคู่ที่สามครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งกันผมมาคู่นี้นะครับผมเพราะว่าสำหรับผู้ที่เลี้ยงงัวพันเนื้อหรือว่างัวสายเนื้อ นะครับถ้าฟังอเมริกานี่คือเอกลักษณ์นะครับผมของงัวฟาร์มใหญ่ๆทางเท็กซัสเพิ่น นี่ครับใส่หน้ากากมาเลย <laughs> เอาแม่เพิ่นไปสายได้ก็ครับ
แม่เป็นลูกเล่ติดซิเมนทอน
อ้าวลูกเล่ติดซิมเมนทอนนะครับเนาะ
ครับผม
เอาลูกสาวเพิ่นกะ อ่าเป็น ออกมาบีบเนาะ
เบียดครับผม
เอาบีบลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
เลสซี่ของหมอปักครับ
อ่าเจ้าลิซซี่เนาะอ่าเจ้าลิซซี่ของหมอปักนะครับเดี๋ยวจังมือแล้วครับลูกสาวเพิ่นนี่
ครับ อ่าลูกสาว ได้สี่สิบวันครับ
สี่สิบมือเนาะ
ครับผม
นะครับก็คือเดือนกว่าๆเองครับพี่น้องเบิ้งนะครับแกแบบแม่มาเป๊ะเลยตัวเมียเลยนะครับเนาะ
ครับผมตัวเมียครับ
อ่าลูกตัวเมียครับเชื่องนะพี่น้องนะครับน้อยๆนี่เชื่องนะครับจับไว้เลยเบิดครับนี่สวยๆเลยลูกที่ไหนเพิ่นครับนี่
เชื่องครับ ลูกที่สองครับผม
อ่าลูกที่สองครับพี่น้องเอาเบิ้ง นี่ครับ สวยๆเลยครับพี่น้อง นี่ <laughs> นี่นะครับ สวยๆนี่ครับ ลูกสาวลิซซี่ของหมอปักเลยครับพี่น้องตัวนี้ เอางามๆครับพี่น้องนับเลือดเลยครับอันนี้เข้ากระนับซี่หนึ่งคือเก่าเนาะ
ที่หนึ่งครับเรียนห้าสิบครับ
เอาเลือดหาสิบคือกันนับซี่หนึ่งคือกันครับพี่น้องเอาปล่อยเลยครับพี่ไอ้อยู่น้ำแม่เพิ่นนะครับ ไอ้เบื้องรอบๆตัวมีตำหนิบางไหนบ้างครับคู่นี้
บ่มีครับผม
นี่ครับแม่กระสูงแล้วเล่าลอยเท่าไหรครับ
ร้อยห้าสิบครับ
เอาเฉียดเฉียดห้าสิบเนาะเฮาตี
ครับผม
สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ดเล่านี่นะครับผม นี่ครับลูกสาวเพิ่น เลือดห้าสิบเด้อครับพี่น้องใครอยากเลี้ยงสายเนื้อกำลังศึกษาอยู่กำลังหา มีพิจารณาให้มือนี้มีสี่คู หลายไปได้ครับคูนี่
คู่นี่หลังไม่ครับผม
หลักไหนเอาหลักหมื่นหรือหลักแสนเอา
หลักแสนครับ
เอาหลักแสนเนาะเอาคู่นี้หลักแสนครับเป็นว่าคู่นี้หลักแสนนะครับอาจจะเอาบ่หอดแสนกลางเพราะว่าแต่แสนต้นนี้ละนะครับสำหรับผู้สนใจก็ทักทายเพิ่นมาได้
ครับผม
ลูกสาวลิซี่ของหมอปักนะครับคู่แม่ลูกคู่นี้ สวยๆเลยพี่น้องโอ้ผมมักอยู่ครับพี่น้องคู่นี้ก็ถือว่าเลือดดีนะครับสำหรับผู้สนใจ ต่อไปคู่ที่ สามนะครับคู่ที่สี่นะครับคู่ที่สี่แม่ลูกนะครับผมลูกคนอยู่ด้านหลังนะครับเอาอะไรลูกมาให้เบิ้งนะครับผม เอาเป็นคู่แม่ลูกแม่เป็นแบงกัดเนาะ
แบงกัดครับผม
เลือดเท่าไรครับแม่
เรียกห้าสิบครับ
แม่เลือดห้าสิบแม่ก็สูงอยู่แล้วร้อยสามสิบห้าได้ครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นไล่ลูกออกมาพูดครับ ดื้อจักหน่อยครับ <laughs> ลูกสาวเพิ่น ลูกเป็นลูกพ่อใดครับ
ลูกบุชเชอร์ครับ
ลูกบูชเชอร์นะครับผมอันนี้ลูกบูชเชอร์ นะครับเบิ้งครับคุณ ลูกบูชเชอร์ครับประมาณกี่เดือนแล้วพี่ลูกเพิ่น
ลูกห้าเดือนครับ
ลูกห้าเดือนเอาไล่เขามาครับพี่ ลูกได้ห้าเดือนแม่ทับอีกไปครับ
แม่เขาทับเหรอครับผม
แม่ทับแล้วเนาะ
ทับวิทย์ครับ
อ่าไซบีมาเตอร์คือกันรอบนี้นะครับ
ครับผม
รอบนี้ไซบีมาเตอร์กับใบหลอดครบแล้วพี่เนาะคู่นี้เนาะ
ครบครับครบครับ
อ่าลูกนี้ กระนับซี่หนึ่งเนาะ
ครับผม
ลูกกระนับเป็นซี่หนึ่งนะครับพี่น้อง
ครับผม
อันนี้โลนธรรมชาติประเทศเขาเนาะ
ธรรมชาติครับผม
ประเทศเขาครับพี่น้องโลนธรรมชาติ คู่นี้เปิดเวลาไม่ได้ครับพี่คู่นี้
คู่นี่เปิดสำหรับเบ้าที่มหาเปิดให้สี่สิบห้าครับ
สี่หมื่นกับอีกห้าพันเนาะ
ครับผม
เอาตัวนี้สี่หมื่นห้าได้ครับพี่น้อง เอาอยากยกแม่ลูกแม่ทับบีบ
บีดครับผมพุทธเชยเขา
อ่าเป็นหลอดด้วยเนาะทับหลอดเนาะ
ครับผมครับผม
อ่าแม่ทับหลอดไปแล้วเดี๋ยวจังมือแล้วพี่
แม่ว่านั่นตรวจครับผม
อ่าแม่พ่อได้ตรวจเนาะซื้อสองเอาไปรุ่นสามเอาครับพี่น้อง
ครับผม ครับผม
ซื้อสองเอาไปรุ่นสามต่อไปเบิ้งว่าสาวเนาะ
ครับผม
อ่าต่อไปตัวนี้เป็นเป็นงัวแม่สาวครับพี่น้อง
ครับผม
เอาตัวนี้เลือดเท่าไหร่ครับตัวนี้
เลียดห้าสิบครับตีเบอร์แล้ว
ห้าสิบตีเบอร์ซี่หนึ่งเนาะ
ครับผม ครับผมที่หนึ่งครับ
ลูกสาวพอได้ครับหูวะ
ลูก พี ดับเบิลยู หนึ่งเก้าหนึ่งสอง
จีดับเบิลยู
ของ
หนึ่งเก้าหนึ่งสองเป็นเป็นเล่ได้เนาะตัวนี้
ครับผม อ่าอันนี้
เป็นเล่หรือบีบ
เป็นบีดครับ
อ่าเป็นบีบครับพี่น้องเป็นบีบอายุเพิ่นจักเดือนก็ครับ
อายุสิบแปดเดือน
สิบแปดเดือนครับพี่น้อง
ครับมันเด็กติดมันหลาย
อ่านะครับผมก็ที่เป็นออกมีออกเลือดมันเนาะ
ครับผม
ออกติดมันมาจักหน่อยครับพี่น้องตัวนี้สำหรับผู้สนใจงัวสาวอยากเอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์ ส่วนสูงก็ว่ามีร้อยสามสิบขึ้นแล้วล่ะพี่น้องร้อยสามสิบห้า อายุจักเดือนก็ครับ
สิบแปดเดือนครับ
สิบแปดเดือนครับพี่น้อง
พร้อมใบสมาคม
อ่าพร้อมใบสมาคมอ่าเป็นของฟาร์มพี่จงตีเองเลยเนาะ
ครับ จี ที เอส Farm ครับ
อ่าตีเบอร์นะครับผมตีเบอร์ส่งจดเรียบร้อย หลายไปไหนพี่เปิดไว้
อันนี้เปิดไว้สี่สิบเจ็ดครับ
สี่หมื่นกับอีก เจ็ดพัน บาท
ครับ
นะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน สำหรับผู้สนใจ อยากจะได้งัวสาวนะครับตัวนี้ก็เป็นบีมาเตอร์ อ่าเป็นลูกเป็นลูกบีบนะครับนับซี่หนึ่งเนาะพี่เนาะ
ครับผมที่หนึ่งครับ
อ่านับซี่หนึ่งนะครับไผ่มักซี่คูงแต่ต้นคลิปหรือมักงัวสาวเบิดไปพี่ป่ะนี่
ก็เดี๋ยวนางเอกครับผม
อ่าเหลือนางเอกนะครับผมเดี๋ยวให้เพิ่นจูงนางเอกมาให้เบิ้งครับพี่น้องนางเอกเพิ่นกะผมบอกเลยว่าถ้าใครเคยติดตามงานประกวดที่ห้วยแถลงก็ถือว่าเป็นดาวเด่นเพราะว่าได้แกรนด์แชมป์ บีฟมาสเตอร์ครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งกันเอาครับผมมาเบิ้ง นางเอกในฟาร์มครับพี่น้องที่สร้างชื่อเสียงให้กับกิตติศักดิ์ฟาร์มนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวน้อยนะครับที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับ ฟาร์มเพิ่นหนึ่งแกรนด์แชมป์เนาะถ้าผมจำได้
ครับผมครับผม
นะครับผมอ่าหนึ่งแกนแชมป์กับอีกอีกสามรางวัลเนาะเอาหนึ่งแกนแชมป์ที่เพิ่นจำได้ที่ผมได้ไปทายนะครับมือนั่นก็คือที่งานอ่าประกวดนะครับผมลูกผสม อ่าบีฟมาสเตอร์เนาะนะครับอยู่ที่อ่าห้วยแถลงครับพี่น้องน้องหยังก็ครับซื้อเพิ่น
น้องลิซ่า
น้องลิซ่าอายุกี่เดือนแล้วครับตอนนี้
สิบเจ็ดเดือนครับ
สิบเจ็ดเดือนครับพี่น้องอ่าใกล้สิได้ผสมแล้วละนะครับเพิ่นเตรียมน้ำเชื้อไว้เพิ่นว่ารอบนี้ที่ใส่ อี เอ็ม เอส บ้าบ้าห้าศูนย์เจ็ดนะครับผมเตรียมน้ำเชื้อไว้เรียบร้อยกำลังจับสัตว์แม่นๆที่ผสมให้ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ถือว่าเต็มเต็มเลยเนาะนะครับเรื่องเนื้อโต
ครับผม ครับผม
เนื้อโตดีนะครับตัวนี้ก็ที่มันนิ่งๆสิก็คือเป็นงวดที่ผ่านสนามประกวดมาก่อนนะครับพี่น้องเพิ่นก็ผ่านโรงเรียนมาก่อนนะครับ เอา ตัวนี้ เพิ่นเป็นลูกสาวพ่อไหนครับบัดนี้
อ่าเกียร์เบียร์ครับ
ลูกสาว เจ อาร์ แบ นะครับลูกสาว เจ อาร์ แบ แม่เพิ่นเป็นสายใดครับ
แม่เป็นสายแบงกัดครับ
แม่เป็นแบงกัดเนาะ
ครับผม
นะครับเอา แม่เพิ่นเป็นแบงกัดครับพี่น้องนะครับ เอาสำหรับผู้ สนใจนะครับอยากจะศึกษาการเลี้ยงงัวนะครับตัวนี้ก็เป็นงัวประกวดแล้วก็เป็นแม่บอกยุคอกเพิ่นเด้อครับพี่น้องเป็นแม่บอกยุคอกเพิ่นเป็นงัวเกรดประกวดของเพิ่นเนี่ยแหละพี่น้อง สำหรับผู้ อยากจะศึกษานะครับตั้งเด็กกิติศักดิ์เพิ่นก็ พี่กิติศักดิ์เพิ่นก็เอาไว้เป็น เขาเรียกว่าเป็นตัวชูโรงของฟาร์มเพิ่นเลยเนาะ
ครับผม
อ่าตัวนี้คันไผสนใจก็อยากมาศึกษาอยากมาพูดมาคุยกับโทรมาสอบถามว่าเพิ่นเลี้ยงจังใดจังไดได้ถึงขนาดแกรนด์แชมป์เพิ่นคัดสายพันธุ์จังใดนะครับสาวน้อยเอาซื้อเพิ่นสิว่าได้ก็ครับ
น้องลิซ่า
น้องลิซ่านะครับผมเอามีค่าตัวไปกับราคาในตอนนี้
ได้ครับ
มีคนมาให้หลายไปได้แล้วครับ
อ่าเข้าให้เราสามแสนครับ
ให้เราสามเนาะนะครับผม เอาตัวนี้ก็ ถ้านับเพิ่นคือเป็นซี่ใดครับนี่
ซี่หนึ่งครับผม
ซี่หนึ่งครับพี่น้องซี่หนึ่ง
เลียดห้าสิบ
นะครับแต่ว่าซี่หนึ่งแกรนด์แชมป์เด้อครับพี่น้อง กงานประกวดหัวแถลงพี่น้องก็หูกิตติศัพท์ดีนะครับผม ว่ามีคู่แข่งนะครับมาทั่วประเทศมาแข่งนะครับผมจาก เหนือกลางออกตกโดยเฉพาะดังๆทั้งส่วนภาคกลางนะครับพี่กิตติศักดิ์เพิ่นกับผ้านะครับผมงัวเพิ่นนะครับทะลุไปถึงแกรนด์แชมป์ครับพี่น้องก็ถือว่าได้รับการยอมรับในเกียรติลูกผสมหลายเลยครับพี่น้อง นะครับผมเอา สำหรับผู้สนใจก็มาเยี่ยมมาชมได้ขอพี่กิติศักดิ์อยู่บ้านใดก็ครับ
บ้านคำแฉครับ
ครับผม
ตำบลแวง
ครับ
อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผมเบอร์โทรพี่เบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดเก้า แปดหกสาม เจ็ดสี่สี่หนึ่งครับ
ครับผม เฟซบุ๊ก นะครับ
อ่ากิตติศักดิ์ฟาร์มภาษาไทยครับ
เอานะครับผมก็ทักทายมาได้ครับพี่น้องมัก แม่ลูกบีฟมาสเตอร์ครับพี่น้องหรือว่าอยากจะมาชมนะครับผมสาวน้อยระดับแกรนด์แชมป์นะครับผมทาง เอฟ ซี ทางพ้นทองกาฬสินธุ์นะครับผมหรือว่าไก่เคียงผ่านมาทางพ้นทอง มา เบิ่งมาชมกันได้ครับพี่น้องถ้าเพิ่นติดทอง เจ ไอ แบบวกกับ
บาบ้า
อี เอ็ม เอส บับบ้าห้าศูนย์เจ็ดครับพี่น้องรอติดตามเลยนะครับผมได้เห็นในสนามประกวดอีกแน่นอนปีนี้นะครับแต่ว่าจะเป็นสนามใดต้องติดตามไปเรื่อยๆครับพี่น้องสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่กิติศักดิ์นะครับขอบคุณอ่านะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามสำหรับผู้มักลูกผสมนะครับพี่น้องอยากจะเลี้ยงบีมาเตอร์อยากจะเลี้ยงแบงกัสชาโลเล่ก็โทรมาปรึกษาได้ถือว่าเป็นสายแห่งกำไรเนาะพี่เนาะ
ครับผม
เอานะครับสายเนื้อสายแห่งกำไรเลี้ยงแล้วบ่มีขาดทุนนะครับผมเพราะว่าตลาดเฮาก็ยังต้องการอีกหลายนะครับผมในการผลิตงัวเนื้อเกรดพรีเมียมครับพี่น้องตัวนี้ก็เลี้ยงดีๆเนี่ยก็เป็นแม่บอกชั้นดี นะครับส่งลูกส่งเต่าไปออกตัวผู้กับเขาขุนเนาะพี่เนาะ อ่าเป็นตัวผู้เขาขุนตัวเมียก็อ่าเป็นแม่พันธุ์ต่อไป
ครับผม ครับผม
นะครับผม อ่าไผกำลังศึกษาอยู่กับเบื้องคลิปนี้แล้วก็เกิดแนวความคิดกับล่องโทรมาปรึกษากับพี่กิติศักดิ์เบิ้งมาเยี่ยมเพิ่นอยู่ของอยู่ฟาร์มเพิ่นเลี้ยงดูกันจังใดแตกต่างจากงัวบ้านเฮาบอนะครับผมเอาสำหรับวันนี้จากลาพี่น้องไปซ้ำนี้นะครับผมขอบคุณพี่หลายครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับ